วิธีแปลงข้อความเป็นตารางในไฟล์ Word ให้ทำแบบนี้ค่ะ ไฮไลท์ข้อความที่เราต้องการทำเป็นตาราง จากนั้นคลิก Insert เลือก Table เลือก Convert Text to Table ในหน้าต่าง Convert Text to Table เราสามารถแยกข้อความเป็นตารางได้หลายแบบค่ะ เช่น เป็นพารากราฟ เป็นแท็บ แยกตามคอมมา หรืออื่นๆ เช่น เซมิโคลอน เราสามารถกำหนดเองได้ค่ะ แต่ในที่นี้จะแยกข้อความเป็นแท็บนะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ เราก็จะได้ตารางมาแบบนี้ค่ะ